สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ก่อนไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้อง ข้อยเฮ็ดหลายอย่างพี่น้องข้อยสิเว้าให้ฟังซื่อๆซะ ข้อยหารายได้ทุกทางที่เป็นเงินพี่น้อง <laughs> อย่าหัวขวัญข้อยเด้อพี่น้อง น้ำหอมข้อยก็ขายนี่ อันนี้ลูกค้าสั่งพี่น้อง <laughs> นี่ลูกค้าสั่งอันนี้สิเอาไปให้ลูกค้านี่ คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Patinya น่ะก็คือว่ามีหมู่ <laughs> ข้อยสิเว้าให้ฟังซื่อๆซะข้อยมีหมู่หลายอาชีพ เพื่อนขายน้ำหอมพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดน้ำหอมขายอยู่ตลาดนัดข้อยก็ไปรับของหมู่นั่นล่ะมาขาย <laughs> บ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้องนี่ น้ำหอมเอามาผสมแล้วก็ขายเนาะกลิ่นก็สิเป็นกลิ่น ก็คือว่ากลิ่นก๊อบนั่นล่ะกลิ่นอันน้ำหอมซีซีที่เอามาผสมเอาอะพี่น้อง เนาะ กะราคาก็สิถูก อันนี้ขวดละร้อยเด้พี่น้อง ขวดละร้อย อันนี้หกขวดนี่คือลูกค้าสั่งขวดละร้อยนี่พี่น้อง ก็สิได้รายได้อยู่ นิดหน่อยพอได้ค่าข้าวต้มขนมพี่น้องเนาะ <laughs> พอได้ค่าข้าวต้มขนมพอได้ค่ารถค่าน้ำมูกน้ำมันน่ะเนาะพี่น้องนี่ อันนี้ลูกค้าสั่งก็สิเป็นกลิ่นเด้อกลิ่นก๊อบเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้โพเอ็มโพเอ็มกลิ่นก๊อบเด้อพี่น้องนี่ออกเหลืองๆ โพเอ็มกลิ่นผู้ชายเนาะพี่น้อง อันนี้ พี่เพิ่นสั่งสองขวด พี่ชื่ออะไรนี่แหละ พี่เอสมั้งสั่งสองขวด โพเอ็มกับโปโลสปอร์ตพี่น้องนี่ โปโลสปอร์ตขวดละร้อยสองขวด พอได้ค่าข้าวต้มขนมพี่น้อง อันนี้กลิ่นบลูเบอร์รี่ อันนี้คุณยายสั่ง นี่คุณยายมักกินบลูเบอร์รี่ มันบ่เวียนหัวแล้วว่านี่บลูเบอร์รี่ กลิ่นผู้หญิงเนาะ อันนี้อันนี้พี่ อันนี้กลิ่นเกรซ นี่ พี่รปภสั่งพี่น้อง พี่รปภพี่พี่ดาสุดสวยสั่ง นี่ ลูกค้าประจำพี่น้องเขาบ่ได้ขายดอก เพิ่นมันยังมาสั่งฮอดหม้องพี่น้อง <laughs> ข้อยขี้คร้านขายแต่ว่าอั่น ของลูกค้าประจำเบิดเพิ่นก็มาสั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ กลิ่นต่อไปก็คือกลิ่นอันอ๋ออันนี้น้องสาวสุดสวยสั่ง สั่งเดือนละสองขวดทุกเดือนพี่น้องนี่ใส่ดีดีใส่เก่งเก่งนี่พี่พี่น้องน้องเนตรนภาเดือนสกาว <laughs> นี่เห็นบ่ มิสไนท์ มิสไนท์พี่น้องนี่เห็นบ่ ข้อยขายทั้งเบิดอะพี่น้อง อันนี้ขวดเทส หกสิบสองกลิ่นพี่น้องข้อยขาย ดมจนว่าวินหัวพี่น้อง <laughs> คันผู้ใดสิซื้อของข้อยดมเลือกอยู่หั้นล่ะจนว่าวินหัววินหางพี่น้องเนาะ คันผู้ใดได้ใช้กลิ่นประจำแล้วก็สิบ่ค่อยได้ดม แต่สำหรับคนลูกค้าใหม่เพิ่นก็สิดมหากลิ่นที่เข้ากับเจ้าของพี่น้องนี่ หกสิบสองกลิ่น เบิ่งข้อยสิเอาให้เบิ่ง หลายโพดพี่น้อง ฟินน่ะ ฟินกลิ่นฟินน่ะมีเบิดซุกลิ่นเลย ฟินดำ ฟินเขียว ฟินแดง ฟินฟ้า ฟินม่วง ฟินส้ม พี่น้อง มีเบิดซุกลิ่น คันพวก อ่า คันลูกค้าที่มักเซ็กซี่หน่อยก็สิเป็นอั่น เซ็กซี่อัมพี่น้อง เซ็กซี่อัมเป็นอั่น เซ็กซี่ไนท์ มิดไนท์ แล้วก็เป็นโซ โซเซ็กซี่พี่น้อง กลิ่นน่ะมีหลายคักพี่น้องเอ้ย คันกลิ่นไฮโซก็สิเป็นกลิ่นพวก Lacoste พวกอั่นปารีสจั่งซี้พี่น้อง หกสิบสองกลิ่น ข้อยสิเว้าให้ฟังซื่อซื่อ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวข้อยอะข้อยใช้กลิ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ข้อยได้หกขวดออเดอร์มื้อนี้ หกขวดก็หกร้อยนะพี่น้อง ส่วนตัวข้อยข้อยใช้กลิ่นนี้ ข้อยใช้กลิ่นเด็กน้อย กลิ่นแป้งพี่น้อง แป้งอั่น Sweet Love Baby Mine พี่น้อง นี่ข้อยใช้ ฉีดกัน ฉีดก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้อง นี่ นี่ อาบโลดเรา อู้ย <laughs> หอมพี่น้อง กลิ่นแป้งมันสิเป็นกลิ่นอ่อนอ่อน อันนี้ข้อยบ่แพ้ ข้อยใช้ ข้อยถ้าเป็นข้อยก็สิใช้กลิ่นแป้ง Baby Mine แป้งแคโคโดโมะ กลิ่นมีหลายคัก แค Baby Mine โคโดโมะ แล้วก็กลิ่นอิหยังอีกกลิ่นหนึ่งน้อ แป้งมีจักกลิ่นพี่น้อง <laughs> แป้งแคฟ้า แคชมพู Baby Mine โคโดโมะล่ะใช้เนาะ นี่เห็นบ่ จอห์นสันพี่น้องข้อยลืม ถ้าเป็นฟิน ฟินมันก็สิออกแบบสปอร์ตแหน่พี่น้อง ฟินแบล็ค ฟินแบล็คกับฟินเขียว ฟินเรด นี่ก็สิ test ให้เบิ่ง ติด ติดทนเด้พี่น้อง นี่ฟินแบล็ค ฟินแบล็คก็สิออกแบบผู้ดีแหน่ ผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้พี่น้อง ฟินแบล็ค หอม เดี๋ยวเด้อข้อยหมุนก่อน อันนี้ฟิน ฟินเขียวข้อย test ฟินเขียวให้เบิ่ง green ฟิน green ของก๊อปเด้อพี่น้องเด้อ ขวดละร้อยหนึ่งดอก <laughs> ฟินเขียว ฟินเขียวก็หอม หอมอ่อนกว่าฟินแบล็ก ฟินแบล็กสิเข้มแหน่ ฟินเขียวสิละมุนพี่น้อง หอม ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้เบิด ฟินเขียว หารายได้พิเศษคือเก่าล่ะข้อยน่ะ อันใดเป็นเงินข้อยเฮ็ดเบิดพี่น้อง อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่เดือนละพันสองพันสามพันแล้วแต่เดือนพี่น้อง เดือนใดขี้คร้านก็ได้อยู่พันห้า เดือนใดขยันก็ได้สามพันพู้นล่ะ สามสี่พันพู้นล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ต้องซีเรียสหยังมัน <laughs> รับของหมู่มาขายนี่เห็นบ่ อันนี้ ซี เค พี่น้อง ซี เค สิออกแนวแบบ แม่เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ ซี เค เดี๋ยวข้อยดมเบิ่งก่อนข้อยจั่งสิบอกได้ว่ามันเป็นกลิ่นจั่งใด <laughs> หอม ซี เค สิออกแนวแบบว่าผู้ชาย กลิ่นผู้ชายพี่ ซี เค พี่น้องนี่ ผู้หญิงก็ใช้ได้อยู่ ผู้ชายที่แบบว่าแบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ โรแมนติกแหมพี่น้องนี่แหม โรแมนติก ซี เค เนาะ โรแมนติกแบบมีเสน่ห์อะพี่น้อง ผู้หญิงได้กลิ่นแล้วว่าแบบมีอารมณ์อะพี่น้อง <laughs> อันนี้กลิ่นอั่นโปโลสปอร์ตพี่น้อง โปโลสปอร์ต ข้อยดมอีกก่อน โอ้ยเต็มแขนข้อยแล้วข้อยเมาแท้ เม็ดกาแฟข้อยอยู่ไสเนาะ อืม นี่ โปโลสปอร์ตก็สิออกแนวสปอร์ตพี่น้องสำหรับ สุขุมแหน่จักหน่อยเนาะ วัยรุ่นก็ใช้ได้สุหอมอะ ผู้หญิงก็คือว่าถ้าถ้าผู้หญิงได้กลิ่นก็คือผู้หญิงแบบมีเสน่ห์อะพี่น้อง กลิ่นโปโลสปอร์ต หอม ของก๊อปเด้อข้อยบอกก่อน <laughs> บ่แม่นของแท้ ขวดละร้อยหนึ่งดอก รับของหมู่มาขายจากตลาดนัดพี่น้อง นี่ หมู่ข้อยก็มีหลายอาชีพพี่น้อง อันนี้คือว่าหมู่ขายน้ำหอมตลาดนัดเนาะ แล้วก็หมู่ขายขนมจีนตลาดนัดพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดขนมจีนขายคือกัน ไปรับของหมู่มา ทำเอง แต่ว่าไปเอาเส้นเขามาพี่น้อง แล้วก็เอาสูตรเขามาพร้อมเนาะ หมู่เราหลายอาชีพ ถึงข้อยสิบ่ได้เฮ็ดงานข้อยก็คิดว่าข้อยบ่อดตายดอกพี่น้อง เพราะว่าเพื่อนน่ะมีหลายอาชีพ เขาก็บอกว่ามื้อใดมื้อใดสิมาค้าขาย แต่ข้อยบ่ได้พร้อมพี่น้อง โควิดปานนี้สิไปค้าขายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิบ่เจ๊งบ่ อันนั้นเขามีรากฐานอยู่แล้วเขาก็ไปต่อได้ลูกค้าเขาหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ หอมพี่น้อง นี่ มื้อนี้ข้อยก็ได้อยู่หกร้อย หกร้อยขายได้หกขวด แถวข้างบนนี่ ข้างล่างนี่เอามาไว้เพื่อลูกค้าเบิดแล้วเขาก็สิสั่งพี่น้อง กลิ่นดอกไม้ก็มีเด้อกลิ่นซากุระกลิ่นโรสกลิ่นอ่าจัสมินกลิ่นดอกไม้ก็มีพี่น้อง มีหลายกลิ่น หอม ข้อยบอกเลยว่าหอมนี่ นี่เจ้า เจ้านี่หมู่ข้อยนี่เจ้าเพิ่นเพิ่นผสมเข้มพี่น้อง ติดโดนติดเบิดมื้อปานว่าน้ำหอมแท้เอาโลด หอมก็ยังว่า หมู่ข้อยน่ะขายอยู่ตลาดเรือบิน ตลาดใจโต ตลาดเฟตลาดแฟด พี่น้องขายสามตลาดพู้น ขายดีดี นี่ลูกค้าเพิ่นก็หลายเนาะ ร้านอัน อันนี้ชื่อร้านหยังวะ น้ำหอมไพลินพี่น้อง ชื่อร้านเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีหลายร้านเด้ตลาดนัดน่ะมีแบบว่าเป็นอันแบบสี่ห้าหกเจ้าขายแข่งกัน แต่ว่าอันนี้นั่นเพิ่นสิติดทนนี่น้ำหอมไพลิน ตลาดเรือบิน สมุทรปราการพี่น้อง หอม ติดทนลูกค้าก็หลาย เวลาข้อยไปไปรับของจากหมู่อะข้อยได้ขายช่วยพู้นพี่น้องลูกค้าหุ้มร้านโล่งโค้ง ฉีดเลยฉีดเลยลองได้ขวดละร้อยข้อยบอก นะ นี่ หอมหอมพี่น้อง ได้มาพ้อกันส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องพอมาได้พ้อกันจักหน่อยก่อนสิไปเฮ็ดงานนี่ก็เก้าโมงแล้วข้อยเข้างานสิบโมงพี่น้อง <laughs> ก็สิไปหาขายของนั่นล่ะข้อยอาชีพหลักข้อยก็คือขายพัดลมฮาตาริพี่น้องนะอันนี้คืออาชีพเสริม เออข้อยลืมบอกเมื่อวานนี้ข้อยขายแกงหน่อไม้ข้อยได้สี่ร้อยห้าสิบพี่น้อง หักทุนแล้วได้กำไรร้อยแปดสิบพี่น้องหยอดกระปุกไว้แล้ว <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งนี่มื้อนี้ข้อยบ่รู้ว่าข้อยสิได้จักบาทก็สิได้อยู่ร้อยร้อยกว่าบาทสองร้อยเนาะพี่น้องเนาะหยอดไปมื้อละร้อยสองร้อยมื้อละสองร้อยพี่น้อง มื้อใดขายน่ะ ก็ได้พอได้รายได้ไปเดือนหนึ่งก็สิได้อยู่เด้สามสี่ห้าพันพู้นล่ะพี่น้องเนาะขายแม่นเบิดซุอย่างนี่ล่ะ อันใดเป็นเงินช่วงนี้ช่วงยุคโควิด หาได้ก็หาไปพี่น้องเนาะบ่ต้องซีเรียสหยังมัน พี่น้องมื้อนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะข้อยเตรียมตัวเอาของให้ลูกค้าก่อนแล้วข้อยก็สิไปเฮ็ดงานต่อ มื้อนี้ข้อยขอตัวส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มาเว้าสู่ฟังม่วนๆซื่อๆพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย